วิชาสูตินรีเวชทางการแพทย์แผนจีน กายวิภาคและสรีระของผู้หญิง นะคะ อันแรกเปากงก็คือมดลูกนะ มดลูกเนี่ยจะมีชื่อเรียกอื่นๆอีกมากมายนะ ไม่ว่าจะเป็นจื่อกง หนุยจือเปา เปาจ้าง จือจ้าง หรือว่าจือชู่นะคะ ก็คือเป็นอวัยวะสืบพันธุ์ที่อยู่ภายในของเพศหญิงนั่นเอง ซึ่งมดลูกเนี่ยเขา จะรวมถึง มดลูก ท่อนำไข่ แล้วก็รังไข่ด้วยนะคะ ซึ่งตำแหน่งเนี่ยจะอยู่บริเวณ ตรงกลางของท้องน้อยนะคะ อยู่ด้านในอุ้งเชิงกรานนะ อยู่ในส่วนด้านใต้ของใต้ไม้นะคะ ด้านหน้ามีกระเพาะปัสสาวะเนาะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็น ไส้ตรงนะคะ ซึ่งหน้าที่เนี่ยของมดลูกก็คือจะมีหน้าที่ จูสิงเย่จิงช่วยให้เลือดประจำเดือนเนี่ยไหลเวียนได้ปกติ แล้วก็ควบคุมพวกฮอร์โมน แล้วรวมถึง สารคัดหลั่งนะคะ นอกจากนี้ยังทำหน้าที่ในการ พัฒนา ทารกนะที่อยู่ในครรภ์นะคะ ทำหน้าที่ช่วยในการคลอดนะคะ ลักษณะเด่น นะคะของ มดลูกก็คือเขาติ้งชีฉางเซี่ย ก็คือเป็นอวัยวะกลวงพิเศษใช่ไหม เขาทั้งเก็บแล้วก็ทั้งระบายในเวลาเดียวกัน เก็บคือเก็บอะไร เก็บก็คือเก็บ ไข่เก็บทารกไว้นะ ถึงเวลาที่เขาต้องระบายก็คือระบายเอาเลือดประจำเดือนออกนั่นเองเนาะ โดยหลักการทำงานเขาก็จะมีรอบที่ชัดเจน มีหลักการที่แน่นอน เส้นลมปราณของมดลูกเนี่ยเขาก็มีหน้าที่นะคะในการพาเลือดพาอินนะคะมา เลี้ยงที่บริเวณของมดลูกนั่นเองนะ ช่วยให้หน้าที่การทำงานของมดลูกเนี่ยทำงานได้ดีรวมถึงช่วยในการไหลเวียน ขับประจำเดือน แล้วก็ควบคุมการตั้งครรภ์และการคลอดนะคะ หน้าที่นะหลักๆของเปาลั่วนะคะก็คือจะทำให้ มดลูกเนี่ยอยู่ในตำแหน่งนะที่ควรจะอยู่คืออยู่ในตำแหน่งที่แน่นอนไม่หย่อนหรือสูงจนเกินไป ต่อมานะคะ อินเต้านะ อินเต้าก็คือช่องคลอดหรือเรียกว่าฉานเต้าจื่อฉางก็ได้นะคะ อันนี้เนี่ยมีชื่อปรากฏครั้งแรกอยู่ในจูปิ้งเหยียนโหรุ่นนะคะ ในคัมภีร์เล่มนี้ แล้วก็เขาเนี่ยจะทำหน้าที่เชื่อมต่อระหว่างตัวของมดลูกแล้วก็อวัยวะเพศด้านนอกนะ หน้าที่ของช่องคลอดนะคะ ก็จะช่วยป้องกันพวกเชื้อโรคหรือว่าว่ายเสียที่มาจากข้างนอกเนาะ ทำหน้าที่ ให้ความสะอาดก็คือปกป้องสิ่งสกปรกนั่นเองนะ เป็นช่องทางในการขับเลือดประจำเดือน แล้วก็ขับพวกสารคัดหลั่งต่างๆ ตกขาวต่างๆให้ออกมานะคะ เป็นบริเวณที่ไข่กับอสุจิจะได้เข้าไปปฏิสนธิกันนะคะ แล้วก็เป็นช่องทางในการคลอดแล้วก็ขับน้ำคาวปลาออกมาด้วยเนาะ อวัยวะต่อมาก็คืออินหู้นะคะ อินหู้ก็คือเป็นอวัยวะเพศด้านนอกนั่นเองนะ หรือเรียกว่าเป็นซื่อเปียนหรือว่าฉานหู้ อันนี้เนี่ยจะรวมถึงแคมเล็กแล้วก็แคมใหญ่ด้วยนะคะ ตาอินฉุนกับเสี่ยวอินฉุนนะรวมเข้าไปด้วยนะคะ เป็นอวัยวะเพศภายนอกของผู้หญิงทำหน้าที่ในการปกป้องนะคะ อวัยวะสืบพันธุ์ของเรา รวมถึงป้องกันพวกเชื้อโรคต่างๆด้วยนะคะ อวัยวะต่อมาเรียกว่ายุ่ยเหมินนะคะ ยุ่ยเหมินก็คือเป็นปากนะช่องคลอดนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นบริเวณที่อยู่ของเยื่อพรหมจรรย์นะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในผู้หญิงที่ยังไม่แต่งงานจะเรียกว่า ยุ่ยเหมิน ถ้าผู้หญิงที่แต่งงานแล้วนะคะ แต่ยังไม่มีลูกจะเรียกว่าหลงเหมินนะคะ แต่ถ้าผู้หญิงที่คลอดลูกแล้วจะเรียกว่าเปาเหมินนะ ตรงนี้เนี่ยปากช่องคลอดก็จะทำหน้าที่ในการขับประจำเดือน ขับตกขาวนะ แล้วก็ขับน้ำเข้าป่านะคะ เป็นบริเวณให้อินกับหยางเข้าไปปฏิสนธิกันเนาะ แล้วก็เป็นปากช่องทางในการคลอดบุตร 女性生理特点นะ ลักษณะทางกายภาพนะคะ และสรีระเด่นๆ ผู้หญิงก็คือจะเป็นจิงใต้ทายฉานหรู ดูแลเรื่องประจำเดือน ตกขาวนะ ตั้งครรภ์คลอดลูกแล้วก็ให้นมบุตรนะ อันนี้ต้องจำนะคะ ทีนี้มาดูฉานเซิงจีหลี่นะ ก็คือการเกิดประจำเดือนนะ มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ หลักการที่สำคัญสำคัญจะเกี่ยวกับ สี่ อย่าง สิ่งที่เราต้องจำคือต้องจำลำดับห้ามจำสลับกัน เกี่ยวกับเซินเทียนกุย ชงเริ่น แล้วก็เปากงนะ เปากงก็คือมดลูกใช่ไหม จะจำยังไงให้จำง่ายนะคะ เซินกุยชงกงนะคะ ตามลำดับนี้ห้ามมีการสลับเด็ดขาด เทียนกุยหรือว่ากุยสุยเนี่ยนะ เป็นสิ่งที่มีมาตั้งแต่ก่อนกำเนิดเนาะ ผู้หญิงผู้ชายมีเหมือนกันโดยทั้งหมดนะคะ มาจากไหน มาจากไตนั่นเอง อ่า ไตเจินอินสัวหัวเซิงก็คือเป็นอินที่แท้จริงของไตนะ เป็นคนสร้างขึ้นมานะคะ แล้วก็ใช้ชี่ของไตเนี่ยในการผลักดันนะ ให้เทียนกุยเนี่ยเฉิงสูนะคะ ก็คือสมบูรณ์แบบขึ้นมานะ มีส่วนทำให้การเกิดประจำเดือนนะ เกิดขึ้นนะคะ หน้าที่ของเทียนกุยเนี่ย เขามีหน้าที่ดูแลพวกเส้นลมปราณเรื่อนไม้นะคะ ทำให้สารจริงเลือดสารน้ำเนี่ยมันมีสมบูรณ์แล้วก็ไหลเวียนได้ดีนะ แล้วก็ ดูแลพวก เส้นลมปราณชงนะคะ ในการเอาเลือดนะจากอวัยวะต่างๆเนี่ยมาเลี้ยงที่มดลูกของเรานั่นเอง ทำให้พวกมดลูก พวก เส้นลมปราณแล้วก็ชี่ของเลือด ชี่กับเลือดเนี่ยเขา มีการทำงานในมดลูกอย่างปกตินะคะ อ่ะต่อมามาดู ประจำเดือนหรือรอบเดือนนะคะ ก็คือความหมายของเขาหมายถึงเลือดที่ออกมาจากช่องคลอดนะคะ โดยมีรอบระยะเวลาที่แน่นอน แล้วก็มีกฎเกณฑ์ที่แน่นอน โดยปกติเนี่ยประจำเดือนมาครั้งแรกนะคะ ชูเฉาจะอยู่ที่ประมาณอายุ สิบสี่ ปีก็คือ เจ็ดคูณสอง ใช่ไหม สิบสี่ นะ หรือว่าอยู่ในช่วง สิบเอ็ดถึงสิบหก ปีได้ อันนี้ยังถือว่าปกตินะ ขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์ด้วยนะคะ รอบเดือนหรือโจชีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วันบวกลบได้ไม่เกิน หนึ่ง สัปดาห์นะคะ จิงชีคือระยะเวลาที่ประจำเดือนมาจะอยู่ที่ สามถึงเจ็ด วันนะ ปริมาณของประจำเดือนจะอยู่ที่ ห้าสิบถึงแปดสิบ มิลลิลิตร นะคะ สีเนี่ยจะเป็นสีอั้นหงนะ สีแดงคล้ำ ลักษณะเนี่ย จะต้องไม่ใสหรือว่าไม่ข้นจนเกินไปนะคะ และที่สำคัญคือ ต้องไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ อาจจะพบอาการอื่นๆร่วมด้วยระหว่างมีรอบเดือน เช่น รู้สึก ตึงที่ท้องนะคะ ปวดตึงที่ท้อง เมื่อยเอว ตึงคัดเต้านม แล้วก็มีอารมณ์ที่ แปรเปลี่ยนได้ง่ายนะคะ แล้วก็สุดท้ายเจี๋ยจิงก็คือระยะเวลาที่หมดประจำเดือนนะ จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเก้าจุดห้า จำง่ายๆก็คือ เจ็ดคูณเจ็ด สี่สิบเก้า ประมาณอายุ สี่สิบเก้า ปีนะคะ ทีนี้มาดูกันว่า ถ้าสมมติประจำเดือนไม่มา ลักษณะแบบไหนบ้างจะถือว่าเป็นเรื่องปกติ อันนี้คือปกตินะ คือหนึ่งเริ่นเซินชี ตั้งครรภ์ค่ะ ปูรูชีคือระยะให้นม เพราะว่าร่างกายเนี่ยต้องเอาสารจำเป็นต่างๆเนี่ยไปสร้างให้เกิด น้ำนมขึ้นมานะคะ ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะลดนะการสร้างพวกประจำเดือนลงไปนะคะ หรือในคนที่หลังจากประจำเดือนมาครั้งแรกเนี่ย แล้วก็ประจำเดือนไม่มาอีกเลยประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี ไม่เกิน สอง ปีนะคะ ถือว่าปกติ แล้วก็ เจียจิงเฉียน ก็คือคนที่จะอยู่ในวัยหมดประจำเดือน ก่อนวัยหมดประจำเดือนประมาณ หนึ่งถึงสาม ปี ถือว่าปกติ นะ ทีนี้มาดูลักษณะพิเศษของประจำเดือนนะคะ ถ้าประจำเดือนเนี่ยมาเดือนเว้นเดือนนะคะ จะเรียกว่า ปิ้งเย่ ถ้าสามเดือนมาครั้งจะเรียกว่า จี้จิงหรือว่าจี้จิงนะคะ ถ้าหนึ่งปีมาหนึ่งครั้งเรียกว่า ปี้เหนียนเนาะ จริงๆถ้าประจำเดือนไม่มาตั้งแต่หกเดือนขึ้นไปเราเรียกว่าปี้จิงแล้วนะคะ ต่อมาถ้าเกิดว่าผู้หญิงที่ไม่เคยมีประจำเดือนเลย แต่อยู่ๆก็ตั้งครรภ์ขึ้นมาแบบนี้จะเรียกว่าอั้นจริงนะ ก็คือเป็นประจำเดือนแบบหลบนะคะ หญิงตั้งครรภ์ในระยะเริ่มต้น ถ้ามีเลือดออกจากช่องคลอดเล็กน้อยนะคะ ออกแค่เล็กน้อยนะ แต่ไม่ทำให้เกิดการแท้งนะคะ จะเรียกว่าจีจริง ทีนี้มาดูรอบเดือนกับการแปรเปลี่ยนของอินหยางแล้วก็ชี่กับเลือดนะคะ ระยะแรกวันที่หนึ่งถึงสี่นะคะ ก็คือนับตั้งแต่วันแรกที่ประจำเดือนมาเลยจะเรียกว่า สิงจิงชีนะคะ สิงจิงชีเนี่ยจะเป็นช่วงที่อุณหภูมิในร่างกายเนี่ยต่ำที่สุดนะคะ ก็จะเริ่มที่ตรงนี้ จากหยางแปรเปลี่ยนเป็นอินนะคะ วันที่หนึ่งถึงสี่ทะเลของเลือดเนี่ยก็จะเต็มดีนะ ร่างกายเนี่ยก็จะจืดกงนะคะ จะเริ่มปล่อยออกมานะ ไม่เก็บเลือดประจำเดือนไว้นะคะ ปล่อยออกมา จากนั้นเนี่ยระยะวันที่ ห้าถึงสิบสาม เนี่ยจะเรียกว่าเป็นจิงโฮชีนะคะ จิงโฮชีเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่มดลูกนะคะกับเปาไม้เนี่ยก็จะว่างเปล่านะ อินเลือดก็จะไม่พอนะคะ มดลูกก็จะทำหน้าที่ในการเก็บไม่ระบายออกแล้วนะคะ อินก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้น ทีนี้พอถึงวันที่ สิบสี่ สิบห้า นะคะ จำเวลานะ สิบสี่ สิบห้า เนี่ยเป็นช่วงของจิงเจียนชี ก็คือเป็นช่วงที่ถ้ามีอสุจิเข้ามาผสมในช่วงนี้นะคะ ก็จะสามารถทำให้เกิดการตั้งครรภ์ได้เลยนะ เป็นที่สุดของอินนะ แล้วมันจะแปรเริ่มแปรเปลี่ยนไปเป็นหยางเนาะนะคะ อินถึงที่สุดเริ่มแปรเปลี่ยนไปเป็นหยาง ถ้าเกิดว่ามีอสุจิเข้ามาตอนนี้นะ ทำให้เกิดการตั้งครรภ์ได้ ร่างกายก็จะเริ่ม ตอนนี้ร่างกายจะเริ่มอุ่นขึ้นแล้วนะคะ เป็นช่วงที่ไข่ตกนั่นเองนะ พอหลังจากนี้ไปนะคะ วันที่ช่วง สิบห้าถึงยี่สิบแปด นะคะ จะเรียกว่าจิงเฉียนชีนะ จิงเฉียนชีเนี่ย หยางมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นใช่ไหม ร่างกายเนี่ย ถ้าเกิดว่าไข่ของผู้หญิงเนี่ยไม่ได้รับการปฏิสนธิเนี่ย ก็จะค่อยๆฝ่อนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ย ก็จะเริ่มมีประจำเดือนหลุดลอกออกมานะคะ ตกขาวนะคะ โรคของตกขาวเนี่ย ถ้าดูความหมายแบบกว้างนะคะ ก็หมายถึงใต้ไม้นะ เป็นโรคที่เกิดขึ้นจากใต้ไม้นั่นเอง ปกติของร่างกายเนี่ย ลักษณะเด่นของตกขาวจะต้องปริมาณน้อยนะคะ ไม่มีสีลักษณะเป็นแบบใส ที่สำคัญคือต้องไม่มีกลิ่นนะคะ เหนียวแต่ไม่ข้นหนืดนะคะ ซึ่งโดยปกติเนี่ยจะมีตกขาวได้ช่วงไหนบ้าง ชูเฉาโฮ่ หลังจากเริ่มมีประจำเดือนแล้วเนาะ ก็จะมีในช่วงตกขาวจะมาในช่วงก่อนมีประจำเดือน ช่วงไข่ตก หรือในคนที่ตั้งครรภ์เนี่ยก็จะมีการตกขาวเยอะมากหน่อย ส่วนช่วงวัยก่อนหมดประจำเดือนเนี่ยปริมาณของตกขาวก็จะลดน้อยลง อันนี้ถือว่าอยู่ในภาวะปกตินะคะ แล้วโดยปกติเนี่ยตกขาวเขามีหน้าที่อะไร เขามีหน้าที่ในการให้ความชุ่มชื้น แล้วก็ช่วยบำรุงในช่องคลอด แล้วก็บำรุงอวัยวะ ของเพศหญิงด้วยนะ เพื่อป้องกันไม่ให้พวกเชื้อโรคเนี่ยเข้าไปสู่ข้างในได้ ต่อมาเริ่นเซินนะคะ ก็คือการตั้งครรภ์ การตั้งครรภ์เนี่ยจะนับระยะเวลาตั้งแต่ที่ ไข่มีการปฏิสนธินะคะ จนถึง คลอด โดยปกติเนี่ยระยะเวลาปกติจะอยู่ประมาณ สองร้อยแปดสิบเก้า วันหรือประมาณ สิบ เดือน นะคะ อยู่ที่ประมาณ สิบ เดือน นะ กลไกของการปฏิสนธิก็คือมีตัวอสุจิเนาะเข้าไปผสมกับไข่นั่นเองนะคะ อ่ะ โดยเงื่อนไขชี่ของไตเนี่ยก็จะต้องเต็มดี เทียนกุ่ยก็ สมบูรณ์แข็งแรง เส้นลมปราณชงกับเริ่นก็ทำหน้าที่ได้ปกติดี รอบเดือนปกติ แล้วก็มีเงื่อนไขว่า อสุจิต้องแข็งแรง และประจำเดือนของผู้หญิงต้องปกตินะ ปกติก็คืออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วันนะ รอบเดือนปกติ สีปกติปริมาณปกตินะคะ อายุที่เหมาะกับการตั้งครรภ์นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี นะคะ อายุที่เหมาะเนาะ แล้วก็ลักษณะนะคะ ของคนที่ตั้งครรภ์คือ หนึ่ง ประจำเดือนไม่มา เนาะ ชีพจรที่เราจับได้จะเป็นชีพจรแบบลื่นนะคะ ไม้หัว แล้วก็ตรง ฉื่อไม้เนี่ยก็คือตรงนิ้วนางเวลาเรากดไปเนาะ ชีพจรต้องไม่ขาด ก็คือต้องเป็นสายนะคะ มีปฏิกิริยาของคนตั้งครรภ์นะคะ เช่นอาจจะคลื่นไส้อาเจียน หรือแพ้ท้องนั่นเองเนาะ มีอาการตึงคัดเต้านมได้ เวียนศีรษะนะคะ เป็นไปได้ ทารกอยู่ในครรภ์ได้ประมาณ สี่ เดือนนะคะ เราก็จะเริ่มรู้สึกถึงว่ามีการเคลื่อนไหวนะ หรือว่า ทารกดิ้นนั่นเองนะคะ โดยตำแหน่งของการดิ้นเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ จนกว่าจะถึงใกล้คลอดเลยนะคะ เด็กเขาจะมีการดิ้นตลอด ทีนี้มาดูการคลอดเนาะ ปกติเนี่ยเขาจะมียี่ฉานชีก็คือการนับระยะเวลาคลอดนะคะ โดยปกติเนี่ยจะนับตั้งแต่ เว่ยชื่อเย่จิงก็คือ ประจำเดือน ครั้งสุดท้ายนะคะ บวกไปอีก เก้า เดือน หรือว่าลบ สาม เดือน นะคะ แล้วก็ระยะเวลาบวกไปอีกประมาณ เจ็ด วันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการเอาไว้นับนะคะ วันคลอดเนาะ ทุกคนต้องนับได้คร่าวๆนะคะ ลักษณะทางคลินิกนะคะของคนที่จะคลอดก็คือว่า ต้องตั้งครรภ์นะคะครบตามระยะเวลาที่กำหนด แล้วก็ ตำแหน่งของศีรษะของเด็กเนี่ยจะต้องลงมาอยู่ด้านล่างนะคนไข้ก็จะรู้สึก ปวดหน่วงท้องนะคะหรือปวดมาเป็นครั้งครั้งนะคะปวดมาเป็นระยะระยะ แล้วก็ค่อยๆปวดหนักขึ้นเรื่อยๆนะจะรู้สึกปวดหน่วงท้องน้อยนะบางคนอาจจะรู้สึกเหมือน อยากจะเข้าห้องน้ำอยากจะถ่ายท้องนะคะ และอาจจะมีเลือดออกนะคะเลือดจะค่อยๆออก ทางช่องคลอดนะคะ ทีนี้มาดูลักษณะพิเศษนะคะของระยะหลังคลอดกับระยะให้นมนะคะระยะหลังคลอดเนี่ยก็คือจะนับตั้งแต่คลอด เรียบร้อยเนี่ยอยู่ภายในหกสัปดาห์นะคะ ระยะหลังคลอดใหม่นะคะก็จะนับอยู่ในหลังจากคลอดบุตร ภายในสัปดาห์แรก ทีนี้เนี่ยภายหลังจากคลอดในหนึ่งสัปดาห์แรกเนาะหลังจากคลอดแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเนี่ย อาจจะรู้สึกว่ามีอาการตัวรุมๆเหมือนมีไข้แล้วก็มีเหงื่อออกเองนะอันนี้เป็นไปได้อันนี้เป็นภาวะปกติเนาะ แล้วก็จะรู้สึกปวดนะคะบริเวณท้องน้อยเพราะว่ามดลูกมันกำลังค่อยๆกลับเข้าอู่นะคะ ปี้รูนะบางคนน้ำนมก็อาจจะเริ่มมีมาแล้วนะคะ แล้วก็หลังคลอดเนี่ยประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์เนี่ย จะต้องมีการขับน้ำคาวปลาออกนะคะโดยปกติเนาะอยู่ภายใน สองถึงสาม สัปดาห์ต้องขับออกให้หมดนะคะ เออรูหรือว่าน้ำคาวปลาเนี่ยก็คือเป็นเลือดที่มันเหลือนะอยู่หลังจากการคลอดจะโดนขับออกมาหลังจากการคลอดลักษณะเนี่ยก็จะคล้ายๆประจำเดือนนะคะแต่ว่าจะมีสีที่ ปนขุ่นนิดหน่อยนะ แดงคล้ำปนขุ่นนิดหน่อยนะเรียกว่าเออรูลักษณะเด่นเนี่ยก็คือจะเป็น เลือดนะน้ำเลือดที่ออกมาแต่จะมีสีขาวมากกว่าเลือดประจำเดือนนะคะ ระยะให้นมนะคะระยะให้นมบุตรเนี่ยก็คือน้ำนมเนี่ยมันจะเกิดจากการที่ชี่กับเลือดมันเปลี่ยนออกมาแปลเป็นน้ำนมนะคะ โดยปกติเนี่ยหลังจากคลอดถ้าเป็นคลอดตามธรรมชาตินะคะ จะมีน้ำนมให้ภายในสามสิบนาทีนะสามารถที่จะมีน้ำนมออกมาได้เลย นะระยะภายในเจ็ดวันนะคะจะเรียกว่าเป็น ชูรู ซึ่งน้ำนมตอนนี้เนี่ยเป็นน้ำนมของแรกเริ่มเนาะ จะมีลักษณะที่ค่อนข้างข้นเหลืองแล้วก็เต็มไปด้วย สารอาหารนะคะ เหมาะมากที่จะให้เด็กทุกคนกินนะ ซึ่งมีงานวิจัยรองรับเนาะว่าเด็กที่ได้กินนมแม่ตั้งแต่คลอดเนี่ยเขาจะมีภูมิคุ้มกันมากกว่าเด็กที่ไม่ได้รับนมแม่เลยนะคะ ทีนี้เนี่ยแนะนำว่าหลังจากคลอดแล้วเราควรจะให้นมบุตรเพราะว่าอะไร มันจะช่วยให้มดลูกเนี่ยกลับเข้าอู่ได้เร็วนะ แล้วก็ช่วงให้นมบุตรเนาะบอกไปแล้วเนาะว่าประจำเดือนมันจะไม่มีนะคะ หรือบางคนอาจจะมีแค่เล็กน้อยแล้วก็มาแบบไม่ตรงตามกำหนดนะคะ ระยะเวลาการให้นมบุตรที่เหมาะสมจะอยู่ที่ประมาณ แปด เดือน จะเป็นระยะเวลาที่มีสารอาหารเต็มเปี่ยมดีนะ แล้วก็ช่วงเวลาที่ให้นมบุตรเนี่ยเราควรระมัดระวังนะ หรือว่าทำความสะอาดนะคะ บริเวณเต้านมลานนมเนี่ยให้สะอาดอยู่ตลอดเวลาเนาะ แล้วก็มีการกดมีการนวดช่วยถ้าเกิดว่าน้ำนมมาไม่มากพอ